เรียกได้ว่าใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์โลกครับเหลืออีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้นนะครับนี่คือการนับถอยหลังสู่การแข่งขันที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพอย่างยิ่งใหญ่เรียกว่าสัปดาห์หน้าเดี๋ยวแข่งแล้วนั่นเองนะครับในการแข่งขันชิงแชมป์โลกซึ่งไทยเนี่ยตอนนี้นะครับอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลกขณะเดียวกันนะครับทางด้านของทีมชาติเวียดนามไล่จี้มาติดๆอยู่ในอันดับที่ยี่สิบสองของโลกแล้วครับแต่สิ่งสำคัญเลยรายงานล่าสุดจากสื่อเวียดนามพุ่งเป้าชี้ชัดบอกว่าตู้เย็นยังคงฝึกซ้อมอยู่ในแคมป์อย่างเป็นทางการและเตรียมตัวเดินทางมาประเทศไทยเข้าสู่การแข่งขันชิงแชมป์โลกอย่างแน่นอนส่วนในกรณี FIVB ต้องการตรวจเพศนั้นทางด้านสมาคมเวียดนามชี้ชัดเอกสารพร้อมดำเนินการเต็มที่ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงครับ ลดความเครียดและเพิ่มการพักผ่อนที่เพียงพอบอกลาอาการเหน็บชาไปเลยครับใครที่ปวดข้อปวดเข่าและคอเลสเตอรอลสูงอยากที่จะดูแลสุขภาพลดความเสี่ยงเรื่องของหัวใจเบาหวานความดันวันนี้บอกได้เลยครับว่าตอบโจทย์สุดๆสุขภาพดีกับสุขไลท์นี่คือน้ำมันอะโวคาโดแท้และน้ำมันงาดำ plus กาบ้าล่ะครับจัดหนักจัดเต็มใครอยากดูแลสุขภาพแบบพักผ่อนเพียงพอตื่นมาแล้ว fresh และสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ตลอดทั้งวันกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับเรามาติดตามกรณีวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกนะครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับซึ่งแน่นอนล่ะครับการแข่งขันจะมีขึ้นสัปดาห์หน้าแล้วครับแป๊บๆเร็วมากๆเลยนะครับตอนนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราก็ยังคงฝึกซ้อมอยู่ที่สนามซ้อมอาคารวิทย์กกทหัวหมากเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราแข่งกันกรุงเทพแต่ทางด้านของเวียดนามเนี่ยจะไปแข่งขันที่ภูเก็ตนะครับซึ่งตอนนี้สำนักข่าวหลายๆที่ก็พยายามจะเช็คกันนะครับว่าตู้เย็นเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยจะมาหรือไม่มาเพราะมันจะมีเรื่องของการตรวจเพศเรื่องของการส่งเอกสารต่างๆนานาเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันคงเป็นคำถามอย่างมากแล้วมันคงไม่มีใครชี้ชัดไปได้เท่าสมาคม volleyball เวียดนามแน่นอนนะครับซึ่งล่าสุดเลยนะครับถ้าหากว่าไปเช็คดูตามสายข่าวของเวียดนามหรือว่าตามสายข่าวของไทยเนี่ยนะครับยังไม่มีพื้นที่ไหนรายงานนะครับว่าตู้เย็นเนี่ยจะไม่มาแต่มีเพียงแต่ว่ายังอยู่ในแคมป์และยังคงฝึกซ้อมต่อเนื่องกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามนะครับอ่ะแต่สุดท้ายแล้วจะมาก็มานะครับแต่ต้องเข้าสู่กระบวนการนะครับที่ทาง FIVB เนี่ยตั้งเอาไว้แต่เขาคงมีการเช็คนั่นแหละว่าจะตรวจอะไรบ้างมาแล้วไม่โดนแบบ ยู ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคือตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมสื่อเวียดนามเขาลงอย่างนี้นะครับทางไทยรัฐเนี่ยเอามาเปิดเผยบอกว่าตู้เย็นมาแข่งชิงแชมป์โลกหรือไม่สื่อเวียดนามตอบแล้วนะครับว่าเหงียนทิบิ๊กเตียสหรือว่าตู้เย็นกลัวการตรวจเพศจริงหรือไม่แล้วจะเดินทางมาหรือเปล่านะครับหลังจากที่ FIVB เนี่ยประกาศลงโทษทีมชาติเวียดนามในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ที่อินโดนีเซียนะครับโดยชี้แจงว่าสองนักตบดาวดังนะครับดังที่ฮองแล้วก็เหงียนเฟืองควินเนี่ยขาดคุณสมบัติมันก็เลยทำให้อาการขนลุกหรือว่าอาการผวาเนี่ยมันเกิดขึ้นกับชุดใหญ่นะครับตอนนี้เขาก็เลยตั้งข้อสงสัยกันว่าอ่ะสรุปแล้วถ้าหากว่าต้องการจะมาเนี่ยจะต้องถูกจับตรวจโครโมโซมในกรณีของตู้เย็นถ้าหากว่ามันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยจะมาหรือไม่มาล่าสุดนะครับก็มีการเปิดเผยออกมานะครับตอนนี้ไม่มีข้อมูลนะครับที่ชี้ชัดว่าเขาจะไม่มามีแต่ข้อมูลว่าตอนนี้ซ้อมอย่างเต็มที่เพื่อจะมาแข่งขันในการชิงแชมป์โลกนะครับตอนนี้ยังคงเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกอยู่ซึ่งผมก็ไปเช็คกับทางสำนักข่าวของเวียดนามเนี่ยออนไลน์ก็เช็คนะฮะหลายๆสำนักเนี่ยก็รายงานตรงกันว่านักกีฬาของพวกเขายังอยู่กันครบทีมและพร้อมที่จะเดินทางมาไทยแน่นอนนะครับซึ่งจากโปรแกรมที่ทางทีมเวียดนามเขาลงไว้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีเกมการอุ่นเครื่องนัดกระชับมิตรกับทีมสเปนเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ดูเลยนะครับมันจะอุ่นเครื่องกันวันที่สิบหกกับสิบแปดเนี่ยนะครับในช่วงนี้เขาจะอุ่นเครื่องกันมีสเปนนัดหนึ่งแล้วก็เคนยานัดหนึ่งถ้าหากว่าตู้เย็นลงนะครับแล้วมีการรายงานข่าวมาหรือมีภาพออกมาแน่นอนครับมาแน่ๆผมบอกได้เลยว่ามาแน่ๆถ้าลงในการซ้อมในการอุ่นเครื่องยังไงก็มาถ้าหากว่า FIVB เนี่ยไม่ได้มีการประกาศว่าจะตรวจเพศแบบตรวจโครโมโซมลึกชัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือถ้าหากว่ามีการชี้แจงว่าจะตรวจหรือกระบวนการมันเป็นอย่างไรเนี่ยเราคงจะได้ทราบกันในเร็วๆนี้แล้วเพราะว่าสัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะแข่งแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าไปดูแต้มที่ตู้เย็นเคยทำได้เนี่ยมันก็คงจะพอบอกอะไรได้บ้างนะครับเพราะว่าเนี่ยครับ Top สิบ Women Best Score in a single match คือผู้เล่นฝ่ายหญิงเนี่ยนะครับที่ทำแต้มสูงที่สุดเลยนะครับสิบอันดับแรกเป็นใครบ้างอันดับหนึ่งครับเป็นเหงียนทิบิ๊กเตียสนะครับหรือว่าตู้เย็นนั่นเองนะครับทำไปหกสิบเอ็ดคะแนนในการแข่งขันปี สองพันยี่สิบสอง ที่เวียดนามนะครับคือต้องบอกเลยครับว่าหกสิบเอ็ดแต้มเนี่ยตีคนเดียวคือสามเซตจะจบเอาแล้วนะสามเซตมันเจ็ดสิบห้าแต้มนะขาดอีกแค่สิบห้าแต้มสิบสี่แต้มด้วยซ้ำ จบเซตครับคือมึงโคตรเก่งนะครับนี่แม่งซุปเปอร์แมนนะครับไม่มีใครทำได้บนโลกใบนี้ครับมีตู้เย็นคนเดียวในโลกใบนี้ที่ทำได้นะครับส่วนอันดับสองเป็นผู้หญิงไปเช็คมาแล้วหกสิบแต้มนี่ก็ถือว่าเยอะมากแต่ตู้เย็นมันเหนือกว่าไงแต้มเดียวก็ถือว่าเหนือกว่าโหดจัดนะครับนะฮะก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วกันนะเดี๋ยวรอดูครับว่าสุดท้ายแล้วเดินทางมาหรือไม่มาทางด้านของเวียดนามเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกับทางด้านของทีมชาติเยอรมันนะครับทีมชาติโปแลนด์แล้วก็ทีมชาติเคนยานะถ้าหากว่าเวียดนามเนี่ยเกิดพลิกล็อกชนะขึ้นมาเนี่ยสองแมตช์หรือว่าแมตช์หนึ่งเนี่ยชนะทีมใหญ่นะครับทีมไทยอันตรายเหมือนกันนะครับโดนแซงอันดับโลกคราวนี้เงียบเหมือนกันนะ เราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องเค้นฟอร์มให้ดีให้สุดยอดให้ได้นะครับ เพราะเขาอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยเขาไปเล่นที่สนามภูเก็ตเนี่ยผมก็อัปเดตภาพที่จังหวัดภูเก็ตสนามแข่งมาให้ได้ชมกันนะไหนๆก็พูดถึงเวียดนามแล้วดูความพร้อมของเราหน่อยดีกว่าว่ามันดีหรือไม่ดีเนี่ยนะครับอย่างภาพแรกเราก็จะเห็นเลยว่ามีการโปรโมทอยู่หน้าสนามนะครับแล้วก็อาคารแต่ว่าตัวอาคารมันก็ดูแบบ เอออาจจะดูทรุดโทรมหรือว่าอาจจะดูไม่ได้ใหม่มากแล้วกันเนาะเออก็เป็นไปตามที่เขาดูแลนะครับตรงนี้ก็อาจจะแล้วแต่ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลทั่วประเทศนะครับว่ามองมุมนี้ว่าอย่างไรนะครับก็แล้วแต่ทุกท่านพิจารณาแล้วกันนะครับส่วนป้ายโปรโมทข้างหน้ามันก็จะพอมีบ้างอารมณ์ประมาณเนี้ยนะครับตู้ขายบัตรนะครับ ticketing นะครับขายบัตรก่อนเข้าชมทางเดินเข้าอาคารนะก็ลักษณะจะประมาณนี้ห้องหับต่างๆเนี่ยทางวอลเลย์บอลเขาก็เอามาแชร์ให้ดูนะว่ามันพร้อมมากน้อยขนาดไหนนะครับห้องนงห้องน้ำทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าภายในตัวอาคารเองก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าเฮ้ยมันก็ในในตัวสนามเองเนี่ยผมว่าไม่ได้ขี้เหร่สวยด้วยนะเออนะครับแต่ว่าอยู่ที่ทุกท่านมองว่ามันดีไหมหรือไม่ดีแต่ว่าบ้านเราก็โอเคอยู่ในมาตรฐานที่จัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกได้นะครับเนี่ยครับมีเก้าองเก้าอี้ใดๆประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนไทยเรานะครับเต็มที่แน่นอนจากการฝึกซ้อมภาพต่างๆที่ออกมาเนี่ยนะครับนักกีฬาทุกคนนะครับรวมไปถึงสตาฟโค้ชทีมงานก็พร้อมสุดๆแล้วในการที่จะสู้ศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้ทีมชาติไทยของเราอยู่ในกลุ่ม เอ เล่นที่กรุงเทพนะครับเราอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลกนะอันนี้ผมอัปเดตให้นะครับอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลกเนเธอร์แลนด์อันดับ แปด ของโลกสวีเดนเนี่ย ยี่สิบหก ของโลกอียิปต์ ห้าสิบเอ็ด ของโลกคือถ้าเราผ่านเข้ารอบได้เนี่ยผมว่าการันตีว่าแต้มเราหรืออันดับเราเนี่ยจะพุ่งสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะแต่ต้องดูว่า top form หรือเปล่าชนะได้ไหมปัจจัยอยู่ที่สวีเดนนะถ้าเราชนะสวีเดนได้ก็โอ้เฮ้ happy happy very good นะครับต้องเอาชนะให้ได้สองนัดนะอียิปต์กับสวีเดนนะครับขณะที่ทางกลุ่มของเวียดนามเนี่ยถ้าเขาแพ้หมดก็สบายใจแต่ถ้าชนะขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นปัญหาสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่เหมือนกันนั่นเองนะครับขณะเดียวกันครับสำหรับวันนี้เนี่ย ยู ยี่สิบเอ็ด มีแข่งนะครับทุกท่านนะเราจะเจอกับอินโดนีเซียช่วง สองทุ่มพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะเออแมตช์นี้สำคัญจะได้ผ่านเข้ารอบจะได้อันดับดีๆนะครับมันส่งผลต่อการแข่งขันในคราวหน้าอย่างแท้จริงนะครับก็หวังว่าเฟิร์นจะโชว์ผลงานได้ดีนะครับทิพย์สุดาจะโชว์ผลงานได้ดีหรือนักกีฬาทุกๆคนนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับ ยู ยี่สิบเอ็ด ของเราเราถ้าชนะไปเนี่ยเราก็เตรียมตัวเข้าไปพบเกาหลีใต้หรือว่าเช็กและถ้าเราชนะได้อีกเนี่ยนะครับก็อาจจะไปเจอกับคู่ระหว่างโครเอเชียเซอร์เบียหรือว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่าเปโตริโกก็ได้นะแต่บอกได้เลยครับว่าเดือดและก็มันแน่นอนนะครับอาเซียนเจอกันเองยังไงก็มันนะครับเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ของเฮดโค้ชกันเลยครับ
เน้นในเรื่องของ เกมการรับเสิร์ฟแล้วก็ทำรุกกลับนะเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวสั้นแล้วก็ตัว บีหลังแล้วก็ตัวโค้งยังยังไม่ค่อยสัมพันธ์กันก็พยายามให้นักกีฬาเน้นในเรื่องของของ ความสัมพันธ์กันในเรื่องของเกมรุกลูกผสมที่ที่สมบูรณ์ครับผมแล้วก็เน้นในเรื่องของเกมเสิร์ฟที่ เราเราผิดพลาดไปในแมตช์ที่แล้วครับผม
มองภาพรวมของทีม performance เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้คือด้วย ความ คือนักกีฬามีความตั้งใจสูงแล้วก็ ไม่ไม่สามารถเล่นตามฟอร์มตัวเองได้ก็ ก็พยายามทำให้นักกีฬากลับกลับคืนมา ในในฟอร์มของตัวเองให้ได้ครับผมแล้วก็ ในการที่จะเล่นกับอินโดเราก็ต้องพยายามที่จะเน้นในเรื่องของ ของการเสิร์ฟแล้วก็ การรุกกลับให้ให้แน่นอนแล้วก็ในในเรื่องของกองเชียร์ในในบ้านเขาด้วยครับผมครับ
ลดความเครียดและเพิ่มการพักผ่อนที่เพียงพอบอกลาอาการเหน็บชาไปเลยครับใครที่ปวดข้อปวดเข่าและคอเลสเตอรอลสูงอยากที่จะดูแลสุขภาพลดความเสี่ยงเรื่องของหัวใจเบาหวานความดันวันนี้บอกได้เลยครับว่าตอบโจทย์สุดๆสุขภาพดีกับสุขไลท์นี่คือน้ำมันอะโวคาโดแท้และน้ำมันงาดำ plus กาบ้าล่ะครับจัดหนักจัดเต็มใครอยากดูแลสุขภาพแบบพักผ่อนเพียงพอตื่นมาแล้ว fresh และสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ตลอดทั้งวันกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ